การปลูกผักปลูกพืชทุกอย่างนี่ น้ำ การเตรียมดิน ปุ๋ยน้ำ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่จะทำให้ผัก สวยงามได้ และที่สำคัญมากๆในการเตรียมดินในการรองพื้น ก่อนที่จะทำการปลูกเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นี่อย่างผักบุ้งเนี่ย ผักบุ้ง ยอดสวยๆต้นอวบๆอย่างนี้นะ อีก 2-3 วันประมาณ 3 วันอีกถอนได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มถอนได้แล้วเป็นบางจุด ตัวช่วย ที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญมากๆคือนี่ไง กองใหญ่ๆนี่แหละ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้อ้อยนะแถวนี้เขาเรียกปุ๋ยขี้อ้อย ตรงนี้ข้างๆบ้านสั่งมาเป็นรถเลย จะทำให้ผัก เขียว โตไว ดินไม่แน่นด้วย นี่แหละครับตัวช่วยที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้เลยครับ